เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าบรมมหาราชวังมีตัวการ์ตูนอะไรกันนะ วันนี้ผมมาอยู่ที่ท้องสนามหลวง ตรงนี้ก็ปู่ย่าที่อาบนะส่วนฝั่งนู้นนะครับที่เห็นอยู่ไกลๆ จะเป็นโซนจอดรถนะครับ ครึ่งสนามหลวงเลย ประชาชนที่จะมาวัดพระแก้วหรือมาเที่ยวสนามหลวงแถวนี้ก็จอดรถที่นี่ได้ ซึ่งวันนี้ก็มีคนมาฝักใฝ่ มากันเยอะเลย เขามาดูอะไร เขามาดูเจ้าตุ๊กตาตัวนี้แหละ เมื่อคนมาเยอะก็มีห้องน้ำบริการด้วย ซึ่งชื่องานก็คือ KAWS Holiday Thailand นะครับ ซึ่งเป็นชื่อของ อ่าก็อยากนักศิลปะหรือเปล่าชื่อ KAWS นี่เขามาชมเจ้าตัวการ์ตูนตัวนี้นะชื่อว่า Millennium นะครับผม
เข้ามาทีละคนครับพี่ตรวจตรวจอาวุธก่อนครับ
อ่าครับ ขอบคุณครับ ก็ตรวจอาวุธด้วยนะ นี่ก็มีป้ายบอกด้วย ไปเราไปดูงานกัน ปืนใจแฉะไม่ศิลปะนะ ฝนมันตก เมื่อตะกี้ตลอดทางฝนตกหนักเลย มาถึงสนามหลวงท้องฟ้าปลอดโปร่งโชคดีจังเลย นี่เขามีกติกาด้วยนะ แสดงบัตรประชาชนจำกัดสองชั่วโมงนะครับ ต่อเก้าอี้นะครับผม ไปเข้าไปในงานกัน นี่ มันชื่อว่าอะไรนะ อะไรสักอย่าง เออ ลืมเลย เมื่อตะกี้อ่านแล้วชื่ออะไรนะ ซึ่ง เป็นตัวการ์ตูนที่เลียนแบบมาจากมิกกี้เมาส์นะครับผม และก็มิเลเนียนนะครับผม ชื่อว่าอะไรนะ มิลอะไรสักอย่างนี้แหละ เออ ลืมเลย แต่คนมากันเยอะมากเลยครับ เนี่ยครับผม ดูสิ ก็มายืนถ่ายรูปกันเต็มเลย กลางคืนก็จะมีแสงสีเสียงด้วยนะ นี่ก็จะมี อ่า ไอเด็กตัวน้อยด้วย เนี่ย นี่สูง สิบสาม เมตรหรือเปล่าก็บอก เออ แล้วก็มีเด็กตัวน้อยอยู่ตรงกลางก็ถือลูกๆนะครับ เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้แหละครับ ผมเป็นงานศิลปะระดับโลกเลยนะ ซึ่งมา สิบสาม ประเทศทั่วโลกแล้ว นี่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ สิบสาม นะครับ ก็ว่ามาอยู่กลางท้องสนามหลวงเป็นการเชื่อมระหว่างอดีตและปัจจุบันอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งข้อมูลเราไม่จำเป็นต้องเยอะนะ เดี๋ยวไปดูใน Google ได้นะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าเนี่ย เดินเข้ามาใกล้แล้วเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยอ่ะนี่ ดูคนเนี่ย คนอยู่ข้างล่างตัวเล็กเนี่ย คนมานั่งถ่ายรูปกันนะ ก็ว่ากลางคืนจะมีแสงด้วยนะ มีแสงแสงแสงอยู่ที่ลูกๆนะมั้ง นี่เป็นอ่า เป่าลมนะ ก็เรียกว่ายางเป่าลมนะ เนี่ย คนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยครับผม ใครที่ยังไม่มามากันได้นะ สนามหลวง นี่ สวยเลย เดี๋ยวมาดูนะว่าคนเยอะไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนจะยืนจับ ที่กันจะถ่ายรูปนะ มีอัฒจันทร์ด้วย ซึ่งเพื่อนๆคิดว่าถ่ายมุมไหนสวย เดี๋ยวผมเดินให้ดูนะ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเดินไปรอบๆนะ ดูว่ามุมไหนสวยเพื่อนๆก็มาถ่ายกันได้นะ แคบๆกันได้เนี่ย เนี่ย ถ้ามุมอย่างนี้นะ ถ้ามาตรงกลางเราก็จะเห็นพระราชวังอยู่ข้างๆนี้ครับผม ฝั่งนี้ครับผม นี่นี่นี่ เดินมาตรงกลางแล้วผม เพื่อนๆดูได้นะ ว่ามุมไหนสวยเผื่อมาแล้วก็จะได้ อ่า ไม่ต้องอ่าวิวเยอะนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมากันได้นะ นี่ถ้าอย่างนี้ก็บังพระราชวังนะ เออ นี่ สวยแล้วล่ะ นะครับผม นี่ผม นี่เพื่อนๆว่าถ่ายมุมไหนสวยล่ะ นี่ผมเดินจะทั่วแล้วนะ นี่ มุมโน้นมุมนี้มุมไหนก็สวยเลย นะครับผม เป็นศิลปะระดับโลกเลยนะ นี่มาประเทศไทยครั้งแรกเลยนะ ตัวอะไรวะ อ่ามินิเนี่ยผสมมิกกี้เมาส์ก็บอก ที่ผมดูใน TikTok นะเขาพูดกัน เนี่ย หรือจะมามุมที่ไม่มีใครเคยถ่ายไหมมุมข้างหลังไหม เนี่ยนั่งบนลูกโลกด้วยนะ เฮ้ย ซึ่งเป็นอ่าเป่าลมนะ เนี่ย นั่งบนลูกโลกเลย ดู นี่ ซึ่งเราจะเห็นคนเยอะเลยนะ เนี่ย คุณคิดว่าโซนไหนดี โซนไหนดี เจ้ากระรอก เนี่ยครับผม ซึ่งก็จะมีอัศจรรย์ให้นั่งด้วยนะ เนี่ยมีคนมาถ่ายข้างหลังได้ด้วย นะครับผม นี่ ผมมาข้างหลังแล้วนะ นี่ผมเดินรอบนะเพื่อนว่าอยากถ่ายมุมไหนก็ดูได้เลยนะ เออ ดีนะฝนไม่ตก ปกติเนี่ยตลอดทางฝนตกหนักเลยอะ่ะ แต่มุมนี้ก็ติดพระรามพระรามแปดนะ แต่มุมข้างหลังเนี่ย น้องก็นั่งบนลูกๆนะ ตรงนี้ก็เป็นท่อ เป็นท่อนั่นมา นี่ครับผม ฝนเริ่มลงแล้วครับผม ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วอย่าเพิ่งตกนะครับ อย่าเพิ่งตกนะครับอย่าเพิ่งตกนะครับ นะครับผม นี่ สูงสิบสามเมตรเลยเหรอ Cure all day นะครับผม Thailand โอ้โห ใครที่ชอบงานศิลปะก็มากันนะ มากันได้เลย นี่ผมถ่ายแบบไม่ตัดต่อเลยนะ ตอนแรกว่าจะตัดเออให้มัน อ่า ตัวสับมันเมมไม่ค่อยพอตัดแล้วมันจะเมคเป็น โฟร์ เค ไม่ได้นะ ก็เลยถ่ายเป็นว่า ถ่ายยาวเลยนะ เนี่ยผมยาวๆเลย แบบถ่ายแบบคัดชนเหมือนสมัยก่อนนะครับผม เนี่ยเราจะมาถึงโซนด้านหน้าโซนที่ผมเดินแล้วนะ จุดแรกเลยนะ นี่ ซึ่งมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะเลย เยอะแยะจริงๆ เนี่ย ดูครับผม Q R L Day อาจจะมีดาราอยู่ในกลุ่มนี้นะ มีไหม มีแต่คนหน้าตาดีด้วยดิ เนี่ยเนี่ย นะเป็นแต่กลุ่มวัยรุ่นนะครับ ที่เขารู้ว่าผลงานนี้เป็นของอ่าศิลปะชื่อดังนะครับแต่คนแก่ๆแบบผม <laughs> หลายคนก็อาจจะไม่รู้นะ ถ้าคนไม่ชื่นชอบงานศิลปะจริงๆ ก็เอ๊ะรูปอะไรวะเป็นลูกโป่งเป่าลมเฉยๆหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะมันเป็นนี่ศิลปะระดับโลกเลยนะ ใครที่ไม่ได้มาก็ถือว่าพลาดเลยนะ อยู่หน้าท้องสนามหลวงเลย ซึ่งปัจจุบันสนามหลวงเราก็ได้จัดงานเยอะแยะมากมายนะ ตอนสงกรานต์ก็จัดกันอลึกกระตึ้งเลยครับผม ถือว่าใช้สนามหลวงได้คุ้มค่าและเป็นวิวพระมหาราชวังนะครับผม เนี่ย มีคนเยอะแยะมากมายเลยครับผม เนี่ย เด็กน้อยก็มานะ นะครับผม ถือว่า มากันเยอะจริงๆครับผม ฟ้าบ สวยไหมสวยมุมนี้ก็สวย ซึ่งก็มีจุดให้ขึ้นไปนั่งถ่ายรูปสูงๆแบบนี้ด้วยนะ เนี่ยงานนี้ก็สนับสนุนโดยเซ็นทรัลเอมบาซีนะฮะ น้องก็บอกว่าต่อคิวทำยาดมยาดมคืออะไรวะเนี่ยคนรอคิวกันเยอะเลย จุดนี้ก็จะให้ยืมเก้าอี้นะครับ โชว์บัตรประชาชนพาสปอร์ตนะ คนละสองชั่วโมงแต่ปีปลายก็บอก นี่ไปยืมเก้าอี้เอาไปทำอะไรล่ะ ยืมเก้าอี้ก็มานั่งแบบนี้ไง มาถ่ายรูปไหมจ๊ะเอ๊ะอยู่ข้างในพูดเสียง อ่อนๆนะพอข้างนอกนี่เสียงดังเลยนะนี่มานั่งเก้าอี้เฮ้ยเก้าอี้มีถ่ายรูปกันจะได้สวยๆนะผม แหม ยืมได้เลยแค่แสดงบัตรประชาชนสบายเลยครับผม นี่ครับผม ปัตเตอร์ เนี่ยครับมากันนะครับเอา ใครที่ยังไม่มาก็มาได้นะ ถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ ช่วงกลางคืนก็จะมีการเปิดไฟด้วย มากันนะครับ ถึงวันที่ห้านี้เลยนะ เซ็นทรัลเอมบาซีนะครับ ร่วมกับคุณ อ่าคออะไรนี่แหละเออเขาเรียกว่ากระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยนะครับผม มานะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย ตัวสูงจริงๆนะ โอ้โห